สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็ข่าวเจลีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไป หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่นะครับ 82 นาทีซัด1ตุงสื่อญี่ปุ่นตัดเกรดชนาธิปสงกระสินนะครับว่าได้คะแนนเท่าไหร่ เว็บไซต์ชื่อดังนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับให้คะแนนเจชนาธิปสงกระสินที่สนามประเดิมในคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับในซีซั่น 2021 หลังหายจากการบาดเจ็บโดยเกมนี้ชนาธิปจัดไป1ตุงและก็ช่วยทีมพาถล่มโยโกฮาม่าเอฟมารินอสขาดลอย5-1 โดยสื่อญี่ปุ่นดังกล่าวนะครับให้คะแนนเจชนาธิปสงกระสินไปที่ 6.5 คะแนนพร้อมคอมเมนต์ว่ามันเป็นลูกยิงที่สำคัญและมันเริ่มต้นที่ดีของปีนี้ ต่อไปครับเรามาดูฝั่งของธีรธรบุญมาทันกันบ้างนะครับว่านัดล่าสุดนี้ธีรธรบุญมาทันเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ชื่อดังนะครับของญี่ปุ่นเหมือนเดิมเป็นเว็บไซต์เดียวกันกับเจชนาธิปนะครับที่มีการให้คะแนนไป ต่อไปเรามาดูธีรธรบุญมาทันครับแบ็กซ้ายของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่ลงสนามประเดิมซีซั่น 2021 บุกไปพ่ายแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในปี 2020 อย่างคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับ2-0 โดยเกมนี้นะครับอุ้มธีรธรบุญมาทันเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด 73 นาที โดยสื่อดังกล่าวนะครับให้คะแนนธีรธรอยู่ที่ 5 คะแนนนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด 73 นาที ส่วนคอมเมนต์นะครับบอกว่าในฐานะแบ็กซ้ายที่ถูกส่งลงไปเล่นตำแหน่งนี้เพื่อเชื่อมเกมทำให้เขามีประสิทธิภาพลดน้อยลงและก็มีจังหวะทำให้เกิดข้อผิดพลาดที่เห็นได้ชัด สำหรับข่าวต่อไปครับ 7 ทีมไทยลีก 1 เดียวจากที3นะครับมีใครเจอใครบ้างของช้างศึก FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายใน 1 มีนาคมนี้รู้กัน ศึกฟุตบอลถ้วยช้าง FA ครับ ครบรอบ 50 ปีนะครับของรายการที่ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็จะมีการจับฉลากประกบคู่นะครับในวันที่ 1 มีนาคมนี้ โดยทีมที่ผ่านเกณฑ์เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับครั้งนี้ประกอบไปด้วยทีมจากลีกสูงสุดครับหรือโตโยต้าไทยลีกจำนวน 7 ทีม อันประกอบไปด้วยทูแบงคอกยูไนเต็ดสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดราชบุรีมิตรผล FC ตราดบุรี SCG เมืองทองยูไนเต็ดชลบุรี FC และก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและหนึ่งเดียวจากทีมไทยลีก 3 อย่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดโดยในรอบ6ทีมสุดท้ายที่ผ่านมานะครับถือว่าห้ำหั่นกันอย่างสุดมันดูเดือดนะฮะตลอดทั้งทุกคู่เลยนะครับ อย่างเช่นคู่บิ๊กแมตช์นะครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยผ่านการท่าเรือมาได้ชนิดที่ต้องลุ้นกันถึงดวลจุดโทษในขณะที่เมืองทองก็ผ่านสมุทรปราการซิตี้นะครับผ่านมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับส่วนตัวแทนจากไทยลีก 3 อย่างเมืองกาญจน์ที่ทำเซอร์ไพรส์ได้ผ่านเข้ารอบมาด้วยการล้มจ่าฝูงไทยลีก 2 อย่าง หนองบัวพิชะ FC มาใครจะพบใครในรอบ 8 ทีมสุดท้ายรู้กันวันที่ 1 นี้ณห้องประชุมชั้น 24 นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยเวลา 12 นาฬิกาและการแข่งขันวันที่ 3 เมษายนที่ถึงนี้เพื่อหาทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป สำหรับฟุตบอลช้าง FA ครับทีมชนะเลิศนะครับคือทีมที่จะฟันฝ่าเส้นทางแบบไร้พ่ายจะรับเงินรางวัล5 ล้านบาทไปครอบครองพร้อมสิทธิในการไปเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับประจำฤดูกาล 2022 นี้ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็ข่าวเจลีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ